ครั้งหนึ่ง โลกเคยเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจี และสายน้ำใสสะอาด แต่เมื่อมนุษย์สร้างความเจริญขึ้นมา ธรรมชาติก็ค่อยๆ ถูกทำลาย จนกลายเป็นวิกฤตโลกเดือดที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้ อุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สะสม บอกชัดว่า โลกกำลังเสียสมดุล และต้นเหตุสำคัญก็มาจากน้ำมือของพวกเราเอง ความจริงก็คือ เราทุกคนยังมีทางเลือก หากพร้อมจะเปลี่ยนแปลงและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะทุกการลดคือการมอบชีวิตใหม่ให้โลกใบนี้ เพื่อให้ความงดงามกลับมาอีกครั้ง จากปัญหาวิกฤตการณ์โลกเดือดทำให้องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรืออบก.ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญต่อวิกฤตนี้ จึงนำไปสู่การพัฒนาโครงการที่ส่งเสริมให้เกิดการลดก๊าซเรือนกระจก อบก.ได้พัฒนาโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือโครงการ T-VER มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 และพัฒนาโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก หรือโครงการ LESS ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 โครงการ T-VER คือกลไกที่สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนในประเทศ ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน และบุคคลทั่วไป ร่วมกันดำเนินโครงการที่ช่วยลดหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจกโดยสมัครใจ เป็นกลไกที่สามารถสร้างรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต ที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบ ทวนสอบที่ได้มาตรฐานสากล ส่งเสริมตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตภายในประเทศ และการซื้อขายถ่ายโอนระหว่างประเทศ สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่สามารถมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจกได้เช่นเดียวกัน LESS เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกในระดับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ ผ่านการดำเนินกิจกรรมง่ายๆ ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิล การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง การใช้พลังงานทดแทน ตลอดจนการปลูกต้นไม้ และบำรุงรักษาพื้นที่สีเขียว เมื่อ LESS จุดประกายและ T-VER ขยายผล เราจึงเห็นเส้นทางที่ต่อเนื่องไปสู่สิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิต ผลลัพธ์ของการลดก๊าซเรือนกระจกที่ไม่เพียงมีคุณค่าต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังกลายเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นถึงปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้อย่างมหาศาลที่ผ่านการรับรองภายใต้โครงการ T-VER และโครงการ LESS ปัจจุบัน โครงการ T-VER จะมีมาตรฐาน 2 ระดับ คือ Standard T-VER และ Premium T-VER โดยคณะกรรมการอบก.ให้การขึ้นทะเบียนโครงการ Standard T-VER จำนวน 574 โครงการ โดยมีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะลดกักเก็บได้ 15,508,878 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี และมีการรับรองปริมาณก๊าซเรือนกระจก โครงการ Standard T-VER จำนวน 198 โครงการ ปริมาณ 23,954,216 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สำหรับโครงการ Premium T-VER ตั้งแต่เริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน มีโครงการยื่นเอกสารแจ้งความประสงค์ในการพัฒนาโครงการ หรือ MOC มายังอบก.จำนวน 50 โครงการ โดยปัจจุบันมีโครงการได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน 8 โครงการ มีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะลดหรือกักเก็บได้รวมทั้งหมด 20,073 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี สถิติของโครงการ LESS โดยตลอดระยะเวลา 1 ทศวรรษจากกิจกรรมเล็กๆ เพื่อช่วยโลกในการลดหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจก มีจำนวนกิจกรรมที่ได้รับการรับรอง 12,568 กิจกรรม จากหน่วยงานหลักที่ได้รับการรับรอง 4,014 แห่ง สามารถลดและกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้กว่า 230 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เนื่องในโอกาสครบรอบ 11 ปีของการดำเนินโครงการ T-VER และ 10 ปีของการดำเนินโครงการ LESS อบก.ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองในงานรวมพลังลดโลกร้อนสู่อนาคตที่ยั่งยืน เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติหน่วยงาน บุคคล ชุมชน รวมถึงผู้พัฒนาโครงการ ผู้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการลดก๊าซเรือนกระจก ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา และร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัล T-VER Awards ก้าวผ่านทศวรรษแห่งความมุ่งมั่นในการลดก๊าซเรือนกระจก และ LESS Friendship Awards 10 ปีแห่งความร่วมมือ การลดก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทย
เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงก็ต่อทั้งในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมตลอดจนถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน เราเองเนี่ยได้กำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065 วันนี้เราเอง ได้พัฒนาโครงการ T-VER และโครงการ LESS เพื่อให้เราสามารถก้าวเข้าสู่สังคมเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ บนฐานการเติบโตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
การลดก๊าซเรือนกระจกคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกอนาคตที่สดใสของโลก คืนความสมดุลให้โลก นำพาประเทศไทยห่างไกลจากภัยพิบัติที่รุนแรง พร้อมสร้างโอกาสเศรษฐกิจสีเขียว และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคน ที่สำคัญที่สุดคือการได้หายใจในอากาศที่สะอาด ปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรง และส่งต่อโลกที่สวยงามบริสุทธิ์ให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจ